พชร์ อานนท์สงสารนิกกี้จับใจ เผยเรื่องที่หลายคนไม่รู้เกี่ยวกับคู่นี้ จากกรณีที่ก้อยอรัชพร และนิกกี้ณฉัตรถูกจับตาความสัมพันธ์ สาวก้อยนั้นเกิดอาการงอนขึ้น และนิกกี้ตอนนี้ก็เดินหน้าง้ออยู่ ชาวเน็ตหลายคนเอาใจช่วย แต่ก็พบว่ามีชาวเน็ตบางส่วนนั้นยุให้เลิกกัน งานนี้พชร์ อานนท์ผู้กำกับชื่อดังและเป็นพี่ที่สนิทกับนิกกี้กับก้อย ได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว โดยระบุข้อความบอกว่าไม่เข้าใจทำไมคนสมัยนี้ชอบยุให้คนนี้คนโน้นเลิกกัน เราก็เป็นคนหนึ่งที่สนิทกับนิกกี้ แล้วก็เจอกับมันมาตลอด เห็นมันตั้งแต่วันแรกที่มันจีบก้อยที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ เรายังถามมันตลอดว่าคนนี้ใช่แล้วเหรอ มันยังบอกว่าใช่ แน่นอนพี่ผมรักเขา หลังจากนั้นก้อยก็มารับส่งที่กองเป็นประจำก็น่ารักดี ก่อนมีข่าวก็ยังคุยกับนิกกี้อยู่ เพราะนิกกี้มาถ่ายหนังเสือเผ่นเกือบทุกวัน มันก็ยังเล่าให้เราฟัง เราก็บอกว่าถ้ารักเขาก็ต้องไปง้อ เพราะมึงผิด มันยังบอกเลยว่าคนนี้ผมแต่งงานแน่ รออีก สองถึงสาม ปีคนนี้เขาดีกับผม เขาไม่เหมือนคนอื่น ก็เห็นนิกกี้มันแคร์ก้อยตลอด ขนาดไปถ่ายหนังในสถานที่แห่งหนึ่งผู้หญิงสวยๆ เข้าฉากเยอะมาก ธรรมดานิกกี้มันต้องกระโดดโลดเต้นแล้วนะ แต่วันนั้นมันนิ่งสงบก็เลยถามมัน คำตอบคือ ก้อยยังไม่กลับมาเลยพี่ เราก็เลยบอกใจเย็นๆ มึงผิดมึงต้องง้อ ถ้ามึงรักเขา หลังๆมาเห็นข่าวแบบนี้ สงสารนิกกี้มันหมองๆ เหมือนคนคิดเยอะ เลยไม่กล้าคุยกับมันสู้ต่อไปน้องรัก ถ้ารักก็ต้องทน แต่คนที่ไม่เกี่ยว อย่าไปยุให้เขาเลิกกัน ของแบบนี้เป็นเรื่องของเขาสองคน เวลาเขาดีกันระวังจะกลายเป็นตัวเสือกไปซะ รวมทั้งกูด้วย รักเขาก็ต้องอดทนนะ ไอ้น้องรัก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ